สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนกระบะคารี่นะฮะน้องใหม่จากประเทศจีนเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ 1,100 ซีซีนะฮะเป็น 4 สูบ 16 วาล์ว 70 แรงม้านะฮะ อุปกรณ์ให้มาเยอะดีทีเดียวเลยครับผม พวงมาลัย power นะฮะ วิทยุ นะครับ แล้วก็ การปรับทิศทางของช่องแอร์นะฮะ รวมไปถึงไล่ฝ้าหน้ากระจก ครับผม ครับที่จุดบุหรี่ช่องเก็บของนะครับ ทางด้านซ้ายเป็นกระจกข้างไฟฟ้านะฮะ กระจกหน้าต่างนะฮะไม่ใช่กระจกมองข้างนะครับ เบาะนั่ง ออกแบบนั่งสบายได้เลยนะฮะ นะครับ ไฟ ครับผม กระจกไฟฟ้านะฮะกระจกไฟฟ้าที่ด้านขวานะฮะ ครับ 298,000 พร้อมระบบแก๊ส LPG นะครับ ราคาไม่แพงเลย บรรทุก1 ตันได้สบายๆนะฮะตัวนี้ ครับจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ